อยู่พุ่นนี่
สบายดีพี่น้อง
มาถึงที่หมายไปที่
ลูกชาย
ครับ
มายาม
ลูกไส้ครับ
กับหมู่เพิ่น
<laughs>
หันหน้ามาได้ไหม
เอาเปิดกิน
หือ
หันหน้ามาทางพี่ได้ไหม
เอาขนม
ขนมยังลูก นี่เพิ่นเอามาฝากเมื่อวานมันยังเนี่ยเกียกิน อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ
มีสมหมูบ่
บาทจักบาท
เอาเท่าใดบุ
บ่รู้คือกันว่าท่านเห็นผู้จัดงานอยู่
ยายมาเบิ่งว่ามื้อแลง
เคยเบิ่งเที่ยวบ่หมอลำ ก็จักปีแล้วบ่ได้เบิ่ง
หลายปีแล้วครับผม
<laughs> บ้านอยู่ไสลูก
ไอ้มันจาครับขอนแก่น
อยู่มันจ่า
แม่ว่ามันอยู่ทางพี่ ทางบ้านเฮาพุ่นติ
อืม
กาฬสินธุ์เด้อ
ไส
บ้านเมียอยู่กาฬสินธุ์
อืมบ้านอยู่มันจ่าอยู่บ้านไต
ก็เรียนอยู่สารคามเรียนอยู่อั่น
มันจ่า
บ้านบัวครับ
อยู่ในพะละ
ติดโรงบาล
อยู่ในอำเภอเลยติ
แม่นครับ อยู่ อยู่ติดอำเภอ
ฟังทั้งปตทอยู่บ่เนี่ย
แม่นครับ สี่แยกเลี้ยว เลี้ยวเข้าไปทางหน้าโรงบาลนะครับ
อืมเจ้าขันมาตะบันไฟเลี้ยวซ้ายมันสิมาออกกัน มันสิมาออกกันพี่ทั้งโคกโพชัยพี่ แต่ของเธอเลี้ยวขวาติ ที่แยกกลางตลาด
ครับ
หาโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่กลางตลาดได้ไหมติ
บ่แม่นครับ อยู่ทาง ปอ ตอ ทอ ครับ
อ๋อปตททั้งเพียทั้งนอกตัว
ครับ ทางนอก
เส้นออกมาทั้ง
ถ้ามาแต่
แก้งคอผู้เขียวได้
มาชนบท สี่แยกเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกมันสิไปโคกโพธิ์ชัย
อืมโคกโพชัย
อันนี้เลี้ยวขวา
ไฟแดงอีกไฟแดงหนึ่ง
ครับ ไฟแดงก็เลี้ยวซ้าย
น้องเอ๋ย มันดินได้ แต่เนี่ยก็ว่ามันเขาจกใส่งานนี่โดยเฉพาะทีนี่ เอาแมคโครมาขุดลอกอัดนี่โดยเฉพาะได้นี่เป็นร่องน้ำ
งานแรกติ
บนสิได้อาบใส่มือนี่มือสุดท้ายมันติ
หือ
มือนี่มือสุดท้ายไปมันติ
แม่นติ
แม่นตัว
ลำไยมือถ่ายแม่นติ
บ่ได้เบิ่งวันที่ครับ มัน
บ่เนี่ยแต่ว่าหมอลำแต่ว่าหมอลำมัน
มันไล่ลงกันมา
เป็นมือสุดท้าย
มีแต่เกมเนี่ย
สอนรามไปแล้วเรียนไปแล้ว เมื่อนั้นก็เรียนกับตำสอนรามเหมือนในมือเขาเรียนอยู่บ้านหยังก็เท่า ผู้แค่ ผู้แค่ไกลก็นี่ ผู้แค่วนแปดร้อยพุ่นติ สี่สิบห้าสิบโล มันเป็นอำเภอที่เลาะกันกับลพบุรีเตียนบ่คือจังห่างกันยี่สิบหนึ่ง
น้ำโคกอยู่ในหั้นสอง น้ำโคกอยู่เทิงกันกระติกสองขวด
หารถเตะ
อืม
ติดกับอยุธยาครับ ติดบ้านแพรก
เออพ่อนี่ก็ออกไปนี่
ออกไปในวันแพก
งวดก่อนพ่อก็มานี่เด้
เพราะว่าเรา เราข้ามบ้านแพรกมา
มันอยู่ใกล้ๆกันบ้าน
ไอ้ไอ้ตัวมันน่ะอากาศมันไปแล้ว มาช่วงนั้น
หือ
นั้นนั่งจังช่วงอืม
ไว้เมื่อวานเมื่อก่อนลมอยู่บ้านเฮา
พี เอ็ม ช่วง พี เอ็ม นะ
สามสี่มื้อ
ติลมมันไปนำลมติ
แม่น
ลมมาตีไปหมดแต่ พี่
ร้อนพร้อมทั้ง พี เอ็ม
เออ เอาวัดพอลงมาสุพรรณหรอกวันก็ยังบ่มีกัน ฝุ่น มันมัวไปหมดเลยวะ
สามมื้อหนึ่งบ่แม่นติสามมื้อนี่มันมา
สองสามมื้อ
ไฟก็ไหม้มาก่อน
อยู่ไส
หลังโรงพัก
ไม่บ้าน
ลง story
ไหม้บ้านคน
รีนบ่
อือเอาถังดับเพลิงไปฉีดมันก็บ่ดับ
มันเป็นหยังมันกองใหญ่ติ
มันไหม้อิหยังวะคือจั่งน้ำมันอิหยัง
ไม่รถ
คันน้ำมันก็มีตั้งแต่เอาทรายแต่ละถม
รถดับเพลิงไปฉีดก็บ่ดับ
ฉีดเอาไปเข้าไปก็มันก็มันก็โหมขึ้นติมันกองใหญ่ติคือไหม้บ้านเลย
บ่รถรถมาบ่
มันมันอยู่ข้างเสาไฟล่ะ เขาเจ้าเขาเจ้าซุมซุมซุมนั้นดับเพลิง อบต. เขาก็บ่กล้าฉีด
อืม มันต้องใส่โฟมฉีด
ก็เลยไปญาดมาฉีดไฟเขาเจ้าบอกว่าเจ้าอย่าไปฉีดไฟดูดมึงนี่
อืมไฟฟ้า ธรรมดามันต้องแจ้งการไฟฟ้าเขาก่อนตั่ว
แจ้งมันมันบ่ตัด มันมาเอง มันมาเองขี่รถกระเช้าขึ้นไปตัดเอง
อืม
แทนที่สิดับไฟเลย
ว่าธรรมดาเขาสับตั้งแต่อยู่พู้นแล้วเดะ
อืม
แต่หมู่พอออกเหตุซุเที่ยแต่กี้มีแต่โทรเข้าอำเภอเขาก็สับ
โทรหามันบ่สับให้
เขาก็สับ
โทรหาสารวัตรว่าจะให้สารวัตรโทรไปบอก สารวัตรตัดสายเลยว่าซั้น
บ่แล้วเราทักมาตอบขึ้นบ่
เออ อืม
บ่ถามเลย
มื้อนี้ลูกพี่คือเขามอดไวกว่าแต่มื้อนี้ ของอีเดียก็ตามมาติ
มาไสนี่
ไส ราช คืนนี้ ลิขสิทธิ์แพงเด้อเธอนี่
ก็ตัดเอา
หือ แต่ว่าบ้านมื้ออั่นไปสุพรรณนั่นบ่มีเว้าไทยเลยเว้าโฆษกก็เว้าลาว อืม บ้านลาว
ลูก
ของพ่อปักหมุดลงบ่เนี่ย
หือ
นี่ปักให้กุ้มลงนี่เลยเด้อนี่ลงหม้องเฮานั่งนี่เด้อของให้เจ้าปักก็ห่างออกไปสิบเมตรเลย ที่พากันมาฮอดไว้แต่นี่พอพอเช็กเบิ่งมันยี่สิบกิโลมันใช้เวลาวิ่งอยู่สามสิบนาที
อีไล่เอาอิหยังสองถุงเขียวๆบักม่วงบ่เอามากินนี่
มันไกล
โอ้ยเป็นตาส้มคือหยังนี่เฮ้ย
อยากกินบ่
อิหยัง
เจ้าคือบ่ฉีกใส่ที่เสื้อนี่ออกมันมันขาด
มันถูกกัน อันปัดน้ำฝน
ร้อยสามบ่
อืม
พากันกินข้าวไปแล้วจ้ะส้มหมู ส้มหมูแซ่บอยู่เดะ ตำรวจบ่หิวข้าว
นะครับกินกินแล้วก็มานี่ครับแม่
กินแล้วก็ว่า กินมะม่วง
อันนั้นรถอิหยัง
เออ
รถเวทีนี่ก็รถจอ รถเวที
มันไฮดรอลิกอยู่ขนาดคันขาว
โอ้รถไฟ รถไฟแต่คันนั้นขาวเลยน่ะ มีเสียกมัดทางหน้านั่นรถไฟ
ต้องเบียร์ให้มาฮอด
บักเดียบักเดียบ่ทันมาฮอดดอก อืมมาฮอดมีแต่รถจอกับรถไฟ
อ้าวอีแพทขี่รถไส
อีเวียดพู้นไปนั่งอยู่นำอีซอกกุ้ง อีเก้กุ้ง <laughs> ไปนั่งอยู่รถขน หอมมาบ่มีหม้องอยู่มันแดด
พ่อมันเป็นสี
ฮะ แซ่บอยู่เดะเคยปลาแดกเด้ท่า
มันเป็นสีส้มๆนี่
แม่ปลาแดกแหม
พ่อภูเขาพ่อ
กินกับปลาแดก หือ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง